พี่น้องครับผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ประเทศมาเลเซียเขาใช้เวลาประชุมกันกว่าหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวครับโดยทั้งสองฝ่ายนั้นต่างเห็นพ้องแนวทางการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง สิบสาม ข้อ สิบสาม ประการด้วยกันและท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็เดินทางไปเป็นประธานการประชุมในครั้งนี้ร่วมกับพลเอกเตียเสรยฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทางกัมพูชาก่อนการประชุมท่านได้ไปเข้าเยี่ยมคารวะท่านดาโตเซรีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียท่านก็กล่าวว่าท่านรู้สึกยินดีที่เห็นการหยุดยิงและการหารือในกรอบ จี บี ซี ไทยกัมพูชาในครั้งนี้แต่ท่านก็บอกว่าท่านได้หารือกับผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียนแล้วเห็นตรงกันว่าการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานั้นเป็นเรื่องทวิภาคีระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งสอดคล้องกับแนวทางของประเทศไทยดังนั้นแล้วทางมาเลเซียจะเป็นเพียงแค่ช่วยประสานงานให้ทั้งสองฝ่ายหารือเพื่อแก้ไขปัญหากันเองโดยมีอาเซียนสนับสนุนซึ่งการประชุมในครั้งนี้มีสหรัฐอเมริกาและจีนเข้าร่วมสังเกตการด้วยนะครับและทั้งสองฝ่ายก็ได้เห็นชอบร่วมกัน สิบสาม ข้อ สิบสาม ประการดังต่อไปนี้ครับพี่น้อง นั่นคือประการที่หนึ่งทั้งสองฝ่ายต้องหยุดยิงด้วยอาวุธทุกชนิดหลีกเลี่ยงการโจมตีที่ไม่ได้เกิดจากการยั่วยุต่อที่ตั้งหรือกำลังของอีกฝ่ายหนึ่งโดยจะต้องไม่ละเมิดข้อตกลงนี้โดยเด็ดขาดประการที่สองให้ทั้งสองฝ่ายวางกำลังที่มีอยู่ในพื้นที่หลังการหยุดยิงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังที่ตั้งและไม่ทำการลาดตระเวนเข้าไปยังที่ตั้งของฝ่ายตรงข้ามประการที่สามจะไม่มีการเพิ่มกำลังเข้ามาตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาประการที่สี่ทั้งสองฝ่ายจะละเว้นการยั่วยุใดๆที่อาจนำไปสู่ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นไม่ปฏิบัติการทางทหารเพื่อรุกล้ำเขตน่านฟ้าเขตดินแดนหรือที่ตั้งของอีกฝ่ายนับตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และไม่ก่อสร้างหรือพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางทหารหรือการเสริมความมั่นคงของที่ตั้งทางทหารล้ำออกไปนอกเขตของฝ่ายตน ประการที่ห้าครับงดเว้นการใช้กำลังทุกประเภทต่อบุคคลพลเรือนและวัตถุเป้าหมายทางพลเรือนโดยเด็ดขาดซึ่งนอกจากจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนตามพื้นที่ชายแดนแล้วยังเป็นการละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศด้วยประการที่หกทั้งสองฝ่ายจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศในเรื่องการปฏิบัติต่อทหารที่อยู่ในความควบคุมของฝ่ายตรงข้ามทั้งการดูแลในเรื่องความเป็นอยู่ที่พักอาศัยอาหารและการรักษาพยาบาลในกรณีที่ได้รับบาดเจ็บกรณีที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการนำทหารหรือพลเรือนที่ได้รับบาดเจ็บเข้ามารักษาพยาบาลฝ่ายที่จะรับรักษาก็มีสิทธิ์ในการพิจารณาตามความพร้อมของสถานพยาบาลเวชภัณฑ์บุคลากรทางการแพทย์หรือจรรยาบรรณทางการแพทย์เป็นรายกรณีไปประการที่เจ็ดกรณีมีความการขัดกันด้วยอาวุธทุกชนิดไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาให้ทั้งสองฝ่ายร่วมกันหารือในระดับพื้นที่ผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่โดยเร็วที่สุดเพื่อไม่ให้ความขัดแย้งขยายตัวประการที่แปดให้ดำรงการสื่อสารตามปกติระหว่างภูมิภาคทหารและหน่วยต่างๆและในระดับรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุดของทั้งสองประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาในทุกประเด็นด้วยสันติวิธีและหลีกเลี่ยงการปะทะกันและให้จัดการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ อาร์ บี ซี ภายในสองสัปดาห์หลังจากการประชุมในครั้งนี้เสร็จสิ้นโดยหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพประการที่เก้างดเว้นการเผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือข่าวปลอมที่รู้จักกันว่า Fake News นั่นแหละครับ ประการที่สิบทั้งสองฝ่ายจะปฏิบัติตามความเข้าใจร่วมกันรวมถึงการหยุดยิงและจัดให้มีคณะผู้สังเกตการจากประเทศสมาชิกอาเซียนซึ่งนำโดยมาเลเซียเพื่อติดตามให้การหยุดยิงเกิดขึ้นในทางปฏิบัติประการที่สิบเอ็ดทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะมอบหมายให้คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ อาร์ บี ซี ในแต่ละพื้นที่ดำเนินการให้เกิดการหยุดยิงโดยมีคณะผู้สังเกตการจากประเทศสมาชิกอาเซียนนำโดยประเทศมาเลเซียประสานงานและสังเกตการประการที่สิบสองในระหว่างรอให้มีคณะผู้สังเกตการอาเซียนคณะผู้สังเกตการชั่วคราวจะถูกจัดตั้งขึ้นในไทยและกัมพูชาเพื่อสังเกตการการหยุดยิงของแต่ละฝ่ายอย่างสม่ำเสมอและประการที่สิบสามประการสุดท้ายนั่นก็คือว่าทั้งสองฝ่ายจะจัดการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี ในครั้งถัดไปภายในหนึ่งเดือนนับจากวันที่เจ็ดสิงหาคม สองพันยี่สิบห้าโดยจะหารือเพื่อกำหนดสถานที่ประชุมกันต่อไปครับ และทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลนี้ที่ได้กล่าวมาแล้วคือข้อตกลงที่ไทยและกัมพูชาได้ตกลงร่วมกันในการประชุม จี บี ซี เมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาทั้งหมด สิบสาม ข้อ สิบสาม ประการนั่นแหละครับพี่น้อง